ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า มาแล้วนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาอัปเดต J-League นะคะ Match Week ที่ สิบหก กันหน่อยละกันนะคะ ทุกคนก็แข่งจบไปแล้วนะคะ ก็ผลก็คือตามนี้เลยนะคะทุกคน <laughs> แล้วก็เอ่อที่แข่งกันเมื่อวันที่ สิบเอ็ด นะคะ ที่ผ่านมานะคะ ทุกคนมันมีแมตช์ที่เป็นโคคุริสึเดย์อันนี้แบบเป็นที่พูดถึงกันแบบแพร่หลายมากๆนะคะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเขาทำสถิตินะคะสำหรับรายการ J-League เท่านั้นนะ ก็คือมีคนเข้าชม ใน stadium อะในในสนามอะมีคนเข้าไปดูอะประมาณ ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าคน ซึ่งแบบ เป็นยอดคนสำหรับ J-League อะที่เยอะมากๆนะคะ เยอะที่สุดในตอนนี้นะคะ ก็คือทำลายสถิติแล้วนะคะทุกคนก็สุดยอดมากนะคะ อืมก็สำหรับโคโคริสึเดย์เนี่ยมันจะเป็นการแข่งขันแมตช์ใหญ่ๆนะคะ แข่งที่ Japan National Stadium นะคะ ก็คือสนามกีฬาของญี่ปุ่นนะทุกคน คือ มันจะจัดเฉพาะแมตช์ใหญ่ คู่ใหญ่ๆ เพื่อที่ว่าจะได้รองรับนะคะ รองรับแฟนบอลทั้งสองทีมที่แบบโคตรเยอะเพื่อที่จะมาดูนะคะ เพราะว่าเออสนามอ่ะมันจุคนได้เยอะมากนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันเป็นการแบบช่วยเหลือสโมสรอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะทุกคน คือช่วยในทางไหนอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าที่รู้ๆก็คือว่า มันช่วยแฟนบอลน่ะ คือแบบสมมุติถ้าแข่งในสนาม ของตัวเองอาจจะแบบจุได้ประมาณ สี่หมื่น แต่ถ้ามาที่เอ่อ Japan Japan National Stadium ก็ได้แบบเนี้ย ห้าหมื่น หกหมื่น อะไรอย่างเงี้ย คนเยอะมาก ซึ่งเลิศมาก อีฉันเคยไปดูด้วยแหละ แล้วก็แบบบรรยากาศเลิศนะคะ เดี๋ยวว่างๆมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วก็นัดเนี้ยเป็นการเจอกันนะของคาชิมะแอนเลอร์นะคะ แล้วก็คาวาซากิฟอนทาเล่ คาชิมะแอนเลอร์นี่คืออะไร ฟอร์มเขาเลิศนะ เพราะว่าก็ยังอยู่เป็นจ่าฝูงนะคะ บนสุดของตาราง ไม่รู้หนาวหรือเปล่านะคะ อยู่ตัวคนเดียวเลยอะทิ้งห่างเพื่อนแล้วอะเออ แล้วก็เออมาเจอกับทีม กลางค่อนท้ายแล้วกัน ไม่ไม่กลางแล้ววะ ค่อนไปทางท้าย แต่ไม่ท้ายมากนะคะ อย่างคาวาซากิฟอนทาเล่นะคะทุกคน ก็เอออันเนี้ยไม่ได้ดูแบบเต็มที่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเออรูปแบบเกมอะคาชิมะแอนเลอร์อะดุมากอะทุกคน คือครึ่งแรกมันจะอ่อมๆนิดนึง แต่ครึ่งหลังอะก็คือสู้กันสนุกนะคะ ก็เป็นคาชิมะแอนเลอร์นะคะ ที่สามารถเอาชนะคาวาซากิฟอนทาเล่ไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะคะทุกคน ก็นั่นแหละ เก็บเพิ่มอีกสามแต้มนะคะ ก็รั้งจ่าฝูงยาวๆนะคะสำหรับคาชิมะแอนเลอร์นะคะทุกคน แล้วก็สำหรับตัวคาชิมะแอนเลอร์เองอ่ะ อันเนี้ยหลายคนแฟนบอลไทยรู้กันอยู่แล้วใช่ป่ะว่ามาซาดะอิชิอินะคะ เคยเล่นให้กับทีมนี้ด้วยนะคะทุกคน เป็นนักเตะนะคะ นุ่งแบบ อันนี้ที่เคยเห็นภาพนะ นุ่งกางเกงเอวสูงอ่ะ ขาสั้นๆเต๋อๆหน่อย เลิศนะ แฟชั่นแบบว่ายุคยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ อะไรเอามาให้หมดเลย เออ นั่นแหละ ก็คือเลิศมากนะคะ แล้วก็ตอนที่อิชิอิเซนเซแกเป็นโค้ชเนี่ย คือหลังจากที่เลิกเล่นแล้วแกก็เป็นโค้ชให้ทางคาชิมะแอนเลอร์ด้วยนะคะ เคยพาทีมคว้าแชมป์เจลีกด้วยนะทุกคน สุดยอดมากนะคะ แล้วก็เนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเส้นทางแชมป์ของคาชิมะแอนเลอร์ในรอบแบบ เก้า ปี สิบ ปีก็ว่าได้ประมาณนั้นนะคะ หลังจากที่แบบ ห่างหายจากการลุ้นแชมป์ไปนะคะ ก็กลับมาลุ้นแชมป์อีกครั้งหนึ่งในปีนี้ในฤดูกาลนี้นะคะ โดยการนำทัพของโอนิกินะคะ หรือคุณโอนิกิริที่อีฉันเรียกนะคะ ก็ย้ายจากฟอนทาเล่นะคะ มาอยู่แอนเลอร์นะคะ ทุกคน แหม มันช่าง ดุดันอะไรเช่นนี้นะคะ ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อนะคะว่ามันจะมีแบบเกมไหนที่คาชิมะแอนเลอร์สะดุดหรือเปล่า แล้วแบบใครจะพลิกขึ้นมานำ ไม่ใช่มารินอสแน่นอน นะคะทุกคนอะประมาณนี้นะคะ ก็ดังนั้นนะคะ จ่าฝูงเจลีกตอนนี้คาชิมะแอนเลอร์แน่นอนนะคะ แล้วก็บ๊วยของตารางนะคะ ก็คือโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนั่นเองนะคะ ก็แข่งทั้งหมดใน สิบสาม นัดนะ แต้มยังเป็น แปด แต้มอยู่เลย เพราะว่าที่แข่งล่าสุดเนี่ย อืม ก็แพ้เขาอีกแล้วนะคะ แพ้แล้วแบบว่าอีฉันแบบเซ็งอะ คือเครียดเลยอะ ก็เอาจริงๆเรามี เรามีโอกาสนะ แต่ว่าเราเปลี่ยนมาเป็นประตูไม่ได้นะคะ แพ้ไป หนึ่งศูนย์ นะคะทุกคน ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราแข่ง สิบสาม นัด แล้วก็มันยังมีพวกนัดตกค้างที่ต้องมาเก็บอะ ไอช่วงที่เราไปแข่ง เอ่อ เอ ซี แอล Elite อะค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวจะเริ่มกันที่ เอ่อ นัดแรกนะคะ ที่จะเจอกับ เอ่อ คาชิวะเรโซ วันพุธนี้นะคะ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะทุกคน ก็รอชมรอเชียร์กันได้นะคะ สำหรับโยโกฮาม่า เอฟ มารินอส แข่งในบ้านตัวเองด้วยนะ นิสสันสเตเดียม เดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะเก็บชัยในบ้านเราได้หรือเปล่า คือเอาตรงนะ จริงๆมันไม่ตลกนะ แต่อีฉันเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นบ้าไปแล้วอะค่ะ เป็นบ้าไปแล้ว เอาตรงนะ มารินอสไม่เคยลงไปเล่นลีกที่ต่ำกว่า เจ หนึ่ง นะ บอกก่อน เราไม่เคยตกชั้นตั้งแต่มีเจลีกมา ตั้งแต่มีเจลีกหนึ่งอะเราไม่เคยแบบว่า เจสองคืออะไรไม่รู้จักนะ นี่จะรู้จักกันแล้ว ต้องเตรียมทำตัวทำทำแบบ ต้องเตรียมตัวทำความรู้จักกันไว้แล้วนะคะ อันนี้ไม่ได้แช่งทีมตัวเองนะทุกคน แต่ว่า มันต้องดีกว่านี้นะคะ อีฉันไม่รู้ว่าปัญหามันที่แท้จริงมันคืออะไร แต่ว่าส่วนตัวอีฉันคิดว่านักเตะ เอ่อมีตัวเลือกน้อย squad ทีมเล็ก อันนี้ส่วนตัวของอีฉันเองนะ squad ทีมเล็ก โปรแกรมแข่งเยอะ แล้วก็นักเตะไม่สมบูรณ์เยอะมากๆ อันนี้อีฉันคิดนะว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ชนี้ เรื่องเปลี่ยนโค้ชนะอันนั้นก็คือ มันหาคนที่ลงตัวกับเราไม่ได้ เราต้องการโค้ชและนักเตะที่เป็นแบบสไตล์มารินอสที่แท้จริง คือปกติมารินอสจะเป็นทีมที่แบบบุกดุดัน แล้วก็เกมโต้กลับรวดเร็วใช่ป่ะทุกคน คือมันทำอะไรแม่งทำเร็วไปหมดเลยอะแต่ว่าตอนนี้มันไม่เป็นแบบนั้นแล้วมันจะอืดๆชืดๆอะไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะคะ แต่ว่า คืออีฉันอะจะบ่น แต่ว่ายังไงก็เชียร์ต่อนะสำหรับทีมที่อีฉันชอบยังไงก็เชียร์อยู่แล้ว แต่ว่าตรงไหนที่มันเห็นแล้วมันแบบเฮ้ยขัดใจอะไรอย่างเงี้ยอีฉันก็ต้องบ่นเป็นธรรมดานะคะ ทุกคนจบละจบเรื่องส่วนตัวละดังนั้นมารินอสนะคะ ก็ยังคงรั้งท้ายตารางอยู่นะคะ แข่ง สิบสาม นัดนะคะ มีทั้งหมด แปด แต้มเท่านั้นเอง ซึ่งตอนนี้ระยะห่างกับทางเอ่ออันดับที่ สิบเก้า อ่ะ ปาไป ห้า คะแนนแล้วอ่ะ หลังจากนี้คือแพ้ไม่ได้แล้ว คือไม่ควรเสมอด้วยซ้ำต้องชนะอ่ะ เพื่อที่จะแบบอยู่รอดปลอดภัยนะคะ ไม่อยู่โซนแดงนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็ขอให้มารินอสคุงนะคะ ช่วยส่งพลังให้กับ นักเตะทุกคนด้วยนะ อืมอาริกาโตโกไซมัสโอเค ทุกคนก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ สำหรับ Match Week สิบหก ที่มาสรุปให้ทุกคนได้รับทราบนะคะ ก็เป็นหัวกระท้ายตารางละกันทุกคนนะคะ ก็จะได้เห็นความแตกต่างของการทำทีม แล้วก็การจบสกอร์ของทั้งสองทีมนะคะว่าใครที่คมกว่านะคะ เล่นไม่ดีแต่คม เล่นไม่ดีแล้วก็ไม่คมด้วย หรือเล่นดีและคมด้วยก็จะมีผลการแข่งขัน เป็นแบบนี้นั่นเองนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน Match Week สิบเจ็ด นะคะทุกคน มันเตะถี่มากนะบอกก่อนสำหรับเจลีกฤดูกาลนี้นะคะ เพราะว่าเขาปรับปฏิทินแล้วจ้า อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ใครนะคะที่เป็นแฟนแอนเลอร์นะคะ หรือว่าทีมไหนในเจลีกนะคะ ที่คุณเชียร์อยู่นะคะ แล้วก็เอออยากจะพูดคุยกัน อยากจะสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ทุกคนถ้ามีข้อมูลเดี๋ยวจะมาแชร์ต่อแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้แฟนบอลมารินอสอย่างอีฉันขอไปกินบ๊วยต่อนะคะ บาย